รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องหุ่นยนต์ Educator สอง
ชวงสวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะฮะเข้าสู่โลกการเรียนรู้ยุคใหม่ นี่คือเมืองหุ่นยนต์ Robot Land นะครับซีรีส์ใหม่ทางการศึกษาที่ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนำเสนอเรื่องนี้นะครับเป็นประจำทุกสัปดาห์เลย ให้คุณผู้ชมได้ชมเป็นซีรีส์นะฮะเรียงต่อกันเป็นชุดเลยทีเดียว ห้าสิบสอง ตอนจบนะครับหนึ่งปีเต็มพอดีกับผมหนุ่ยพงศ์สุขนะครับที่จะมานำเสนอเรื่องของหุ่นยนต์พร้อมๆไปกับผู้เชี่ยวชาญด้านหุ่นยนต์อีก สาม ท่านด้วยกันนี่ครูหมอครูช้างและครูต้นครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็เป็นตอนที่ สิบสอง ของการออกอากาศมา โอ้โห
ใช่ครับ
ยังมีความรู้อะไรที่เราต้องรู้อีกเกี่ยวกับเรื่องหุ่นยนต์ครับเนี่ย
ครับ ยังมีอีกมากมายเลยนะฮะ อย่างหุ่นที่เราบอกว่า เอ๊ะ เราเอาไอ้เจ้าชุดนี้มาเรียนเนี่ย จริงๆแล้วการต่อหรือว่าการมาเรียนหุ่นยนต์เนี่ย เรา เราได้อะไรบ้าง เด็กๆได้อะไรบ้างนะเริ่มจากการประกอบเลยเนี่ย
ครับ
เขาก็เริ่มจะต้องใช้สมาธิ
อืม
มองแบบออก ก็คือมองภาพที่เราทำเป็นแบบให้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น สอง มิติ สาม มิตินะฮะ เป็นภาพถ่ายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
แล้วก็ประกอบเป็นตัวขึ้นมา
โอ้โหเยี่ยมเลย
จากนั้นก็เอาไปโปรแกรม แล้วก็ไปทดสอบด้วยการลงมือทำจริงๆ
ฮะ
ทดสอบจริงๆว่า เอ๊ะ
นี่นี่
มันผิดหรือมันถูก
โครงสร้างแบบนี้นี่เราจะออกเป็นอะไรก็ได้นะจริงๆแล้วสมมุติได้โจทย์ว่าให้เป็นแบบเหมือนรถตีนตะขาบเงี้ย
นะครับ ใช่ ประกอบเป็นอะไรก็ได้
เราอาจจะทำเป็นทรงอื่นก็ได้
ใช่ครับ
แต่ขอให้มันเดินได้ว่าง่ายๆตามโจทย์ที่ทางรายการได้จัดมาในแต่ละสัปดาห์
ใช่ถูกต้อง ใช่คุณครู
อ่า
คุณครูอาจจะตั้งเงื่อนไขให้เด็กว่าทำอะไรยังไงบ้าง
อ่า
แล้วน้องๆก็ไปคิดไป ไปคิดสร้างสรรค์ขึ้นมา
อ่า อย่างคุณต้นครูช้างนี่เพิ่งมาร่วมรายการไม่นาน ไม่เคยถามกันเลย ทำไมสนใจเรื่องหุ่นยนต์ล่ะครับ
อ่าเป็นความชอบด้วยครับชอบชอบประดิษฐ์ชอบสร้าง
เป็นความชอบนะฮะ อ่า
ชอบออกแบบ
นี่
ฮะ
คือ ชอบแบบนี้ตั้งแต่เด็กแล้วหรือเปล่าคุณต้น
คือจริงๆเนี่ยผมเนี่ยชอบชอบแขนกลครับ
อ่าแขนกล
แขนกลพวกที่ถ้าจะเห็นชัด
ไม่ใช่มายากลนะ คนละแบบกันนะไอ้นั่นเอามือล้วงเข้าไปแล้วหยิบเป็นกระต่ายออกมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ <laughs> อ๋อไม่ใช่
นั่นแขนกลอีกแบบหนึ่ง
ไม่ใช่ อันนี้เป็นแขนกลที่เป็น
แล้วไงฮะ
robot arm อะครับ
อ่า
ก็จะมีในอุตสาหกรรมเป็นส่วนใหญ่
เอาไว้หยิบจับ เอาไว้ทำงานที่มนุษย์เข้าถึงไม่ได้
ใช่ทำความทำอ่าเป็นเกี่ยวกับงานที่ใช้ความแม่นยำสูงมากๆอะพวกเนี้ยครับ
อ่าใช่เลย
ผมผมชอบอันนั้นมาก่อนผมก็เลยเอ๊ะแล้วทำไมทำไมโตแล้วถึงได้มาเรียนรู้อย่างเงี้ยครับก็มาเจอไอ้พวกง่ายๆอย่างเงี้ยครับเพื่อพื้นเป็นพื้นฐานให้เด็กๆเงี้ยครับก็เลยสนใจเป็นพิเศษ
อืม ฮะ ถูกต้องเลย อันเนี้ยดูแล้วมันเหมือนของเล่นมากเลย คือมันเป็นตัวต่อเลโก้แต่จริงๆแล้วในเชิงการทำงานเนี่ย
ใช่
ไปเทียบกับหุ่นยนต์จริงๆในชีวิตจริงของอุตสาหกรรมที่เขาใช้อยู่เนี่ย มันมาจากรากฐานเดียวกันไหม
ใช่ครับหลักการคล้ายๆกันเลยครับก็คือตัวเดียวกันเลยแต่เพียงแต่ว่าเขาย่อมาแบบให้เล็กลงให้เราเข้าถึงได้ง่าย
อ๋อ อ่ารายการนี้อย่างที่บอกไปศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการตั้งใจทำขึ้น
ครับ
ฉะนั้นเรามีความตั้งใจที่มากกว่า นั่นคือการเปิดเว็บ อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะครับ เว็บไซต์นี้นะครับของศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาเนี่ยเราได้ใส่ไฟล์ อีบุ๊ก ไว้ ความหมายคือทุกๆการเรียนรู้ในทุกๆตอนจะมีการสรุปเนื้อหาเป็นไฟล์ อีบุ๊ก ให้เอาไปทบทวนอ่านได้ หรือจะดียิ่งกว่าเราไม่ได้ลงตอนต่อตอนนะครับ เราลงไปถึงอนาคตเลย คุณผู้ชมน้องๆหนูๆสามารถที่จะดาวน์โหลดสิ่งนี้มาอ่านก่อนจะชมรายการในตอนถัดไปก็ได้ นี่เราจะได้รู้ไงว่าเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกัน ความรู้จะได้แน่นดูและจะได้เข้าใจง่ายขึ้นจบในตอนเดียวได้เลย เอาล่ะในวันนี้นะครับ เราจะมีเวิร์กช็อปครับ เพื่อที่จะทำให้สิ่งที่ทั้งสามท่านได้พูดว่าวันนี้จะเรียนรู้เรื่อง Color Sensor สำเร็จเป็นจริง จะรูปร่างหน้าตายังไงนั้น เดี๋ยวไปชมเวิร์กช็อปโดย หนึ่ง ครู สอง นักเรียนของเรา และที่สำคัญครูเบนกับน้องยูก็รออยู่เพื่อจะบอก trick and tip ของวงการหุ่นยนต์ด้วย ไปชมพร้อมกันเลยครับ
ประกอบหุ่นยนต์เขียนโปรแกรม ประกอบหุ่นยนต์เขียนโปรแกรม วันนี้เนี่ยเราจะเรียนหุ่นยนต์ Educator สอง นะครับ ซึ่งเจ้า Educator สอง เนี่ยมันใช้ Color Sensor นะครับในการทำงานนะครับ ส่วนเจ้า Educator หนึ่ง เนี่ยที่เราเพิ่งเรียนไปเนี่ยนะครับใช้ Touch Sensor นะครับอ่าแตกต่างกันที่ Sensor นะครับเท่านั้นนะครับ วันนี้เนี่ยจะเรียนเรื่อง Ambient นั่นเองนะครับ Ambient เนี่ยคือการนะครับวัดค่าแสงนะครับสภาพรวมนะครับในห้องนี้อย่างเช่นหลอดไฟเนี่ยที่ส่องเข้ามาในเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับมีระดับค่าแสงที่เท่าไหร่นะครับหรือว่า ความมืดเนี่ยใต้โต๊ะเนี่ยนะครับในใต้โต๊ะห้องเรียนเนี่ยนะครับมีระดับค่าแสงที่เท่าไหร่นะครับเจ้าตัว Color Sensor เนี่ยในโหมด Ambient เนี่ยก็จะตรวจจับได้นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราให้น้องปันปันนะครับและน้องน้ำนายเนี่ยนะครับประกอบเจ้าหุ่น Educator ก่อนนะครับแล้วก็ติด Color Sensor เข้าไปนะครับคือ Educator สองของเรานั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้น้องปันปันกับน้องน้ำนายนะครับเริ่มต่อเลยนะครับ โอเคนะครับ อ่าน่าจะมีประสบการณ์มาแล้วนะครับสำหรับหุ่นตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวให้น้ำนายช่วยหาอุปกรณ์ไหมแล้วพี่ปันปันต่อนะครับน้ำนายคอยดูแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ให้พี่ปันปันนะครับ อ่า ครับ อ่าใจเย็นๆครับทีละขั้นตอนนะครับ อ่า ต่อไปนะครับต้องใส่เบอร์ห้าใช่ไหมครับแล้วก็ตัวล็อกนะครับคานเบอร์ห้านะครับอ่าน้องน้ำนายเตรียม อ่าตัวล็อกข้องอตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ต้องใส่เบอร์ห้าก่อนหรือเปล่า อ่า เบอร์ห้าอยู่คู่กลางใช่ไหมครับตามแบบ นั่นแหละอ่าโอเค นะครับ อ่านะครับ อ่าใจเย็นครับค่อยๆต่อ อ่ากดอันนี้ก็ได้ครับมันจะได้ไปทีละขั้นตอนใช่ไหม ต่อไปเครื่อง อี วี สาม นะครับ โอเคต่อเข้าไปเลย ครับเราใช้ส่วนหน้าจอเนี่ยอยู่ด้านหน้าใช่ไหมครับ ส่วนที่เป็นหน้าจออยู่ตรงนี้อ่าโอเคถูกแล้ว อ่าวันนั้นน้องน้ำนายก็ต่อขั้นตอนต่อไปรอเลยนะครับ โอเค มันต้องใช้ทั้งหมดสองตัวใช่ไหมครับเพราะเรามีหุ่นทั้งหมดสองฝั่ง ครับ อ่า มุมไหนเอ่ยค่อยๆดูนะครับ อ่าจะต้องฝั่งนี้หรือเปล่า โอเคต่อไปครับ อ่าเริ่มได้ตัวรถแล้วนะครับต่อไปใส่ล้อนะครับ ตัวล้อ อ่า โอเคครับหมุนได้ไหมเอ่ย ได้คราวนี้ตัวล็อกครับผมอ่า เรียกว่าอะไรตัวนี้ เขาเรียกว่าอะไรครับตัวนี้เขี้ยวใช่ไหมเขี้ยวอ่า
เกี่ยว
โอเคครับหลังจากนั้นติด color sensor นะครับเข้าไปที่หุ่นแต่ color sensor เนี่ยในการติดเนี่ยจะต้อง มองขึ้นไปด้านบนอ่าวันนี้ครูจะมีอุโมงค์มาให้ลอดนะครับเมื่อลอดอุโมงค์เนี่ยจะบอกภารกิจอีกทีนึงว่าต้องทำยังไง อ่าเตรียมสาย โอเค อ่า ครับมอเตอร์ต้องคุยกันด้วยนะเพราะว่าถ้าคนเสียบสายเสียบอีกสายหนึ่งคนทำโปรแกรมเสียบอีกสายหนึ่งมันก็จะทำงานผิดพลาดนะครับ อ่า มอเตอร์เป็นพอร์ตอะไรเอ่ย
บี ซี ครับ
B กับ C นะครับ โอเคนะครับอ่าน้องน้ำนายนั่งลงนะครับเดี๋ยวดูพี่ปันปันอ่าติด color sensor โอเคหรือเปล่า อ่า Color Sensor โอเคนะครับ เดี๋ยวครูเช็คจาก Port View นะครับ ว่ามอเตอร์ติดครบ สอง ตัว เซนเซอร์ หนึ่ง ตัวหรือเปล่า อ่า มอเตอร์ สอง นะครับ เซนเซอร์ หนึ่ง ตัว โอเค ครบนะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะมาทำโปรแกรมกันนะครับ อ่า เดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับ วัดค่าแสงโดยใช้โหมดของ Ambient ซึ่งไฟจะเป็นสี อ่า ให้เพื่อนๆทางบ้านดูด้วยนะครับ ไฟเนี่ยนะครับ ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผม อ่า นะครับ ไฟจะเป็นสีน้ำเงิน จะเห็นได้ว่าค่าแสงที่หน้าจอนะครับ จะขึ้นอยู่นะครับ เท่าไหร่เอ่ย
สามสิบสามครับ
สามสิบสาม นะครับ แต่ถ้าครูเอามือมาบังเซ็นเซอร์ เป็นไงครับ ลดจนเหลือ หนึ่ง เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยหุ่นตัวนี้เนี่ยก็สามารถจับนะครับ ค่าแสงนะครับ เมื่อหุ่นเนี่ยเดินเข้าอุโมงค์นะครับ ที่ครูทำไว้ให้ ค่าแสงมันจะเหมือนกับว่าเนี่ยผ่านมือนะครับ ค่าแสงจะลดลง ดังนั้นเนี่ยมันจะส่งข้อมูลไปที่ตัวบิกนะครับ แล้วหุ่นก็จะรู้ว่ามันเข้าอุโมงค์มาแล้วนะครับ คราวนี้มาทำโปรแกรมกันนะครับ อ่า ไปที่หน้าหน้าทำโปรแกรมนะครับ อ่า ครับ อ่า หน้าทำโปรแกรมนะครับ คราวนี้เราจะใช้ Color Sensor ในโหมดของ Ambient นะครับ เดี๋ยวให้ปันปันเนี่ยใส่มอเตอร์นะครับ on ไปด้านหน้าก่อนนะครับ อ่า on ไปด้านหน้านะครับ โอเค ด้วยความเร็วเท่าไหร่ดี เก้าสิบเก้า นะครับ โอเค เท่าไหร่ หนึ่งร้อย หรือ เก้าสิบเก้า หนึ่ง ไม่ได้นะครับ มันจะไม่เดินนะครับ เพราะว่า power มันจะน้อยเกินไปนะครับ อ่า ใส่เลยครับ เจ็ดสิบเก้า โอเคครับ หลังจากนั้นไปที่เซนเซอร์ครับ เมนู weight นะครับ ตัวรอนะครับ โอเคครับ ตั้งให้เป็น color sensor นะครับ compare ในโหมดของ ambient นะครับ อ่า compare ambient โอเค เมื่อกี้ค่าแสงเนี่ย มันวัดที่ห้องได้ สามสิบสาม แต่พอมันน้อยกว่านะครับ น้อยกว่า สามสิบสาม คือเท่าไหร่
น้อยกว่าสามสิบสามคือสามสิบสอง
อ่าใช้เท่าไหร่ดี สามสิบสอง ก็น้อยกว่าแล้วถูกไหม แต่ว่าครูให้ตั้งประมาณสัก สิบ ดีกว่า อ่ะ นะครับ
ครับ
อ่า ครับ ลากเข้าไปต่อนะครับ กับตัว color นะครับ ใช้ค่าแสง ambient เป็น สิบ นะครับ อ่า ตั้งเป็น สิบ อ่า โอเคครับ หนึ่งศูนย์ คราวนี้ตั้งมอเตอร์
สิบ
มอเตอร์ต้องเป็นถอยหลัง on for degree ครับ ต้อง on for degree เพราะเราจะให้ถอยหลังเป็น degree ที่ชัดเจน อ่า ตั้งเป็นฟังก์ชันใหม่ครับ ตั้งฟังก์ชันใหม่ อ่า ไปที่ฟังก์ชันนะครับ ตั้งเป็น degree นะครับ โอเคนะครับ ความเร็วต้องเป็นติดลบถูกไหม ลบเท่าไหร่ดี โอเคนะครับอ่ะใช้ค่าตั้งต้นเลยไหมสามร้อยหกสิบ ดีกรีเรียบร้อยนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็น pattern โปรแกรมนะครับ เสร็จแล้วนะเป็นตัวถอยหลังแล้วเนี่ยครูว่ามันยังธรรมดาเกินไปนะครับ เราอาจจะต้องเพิ่มในส่วนตัวเลี้ยวไหม พอถอยหลังเสร็จนะครับ ให้หุ่นเนี่ยกลับลำนะครับอ่าแล้วก็เดินหน้าอีกหนึ่งทีนะครับ คราวนี้กลับลำนะครับ เราอาจจะ กลับลำจะยากไปไหม เพราะต้องวัดดีกรี อ่าเราจำได้ไหมว่าหุ่นเจ้า Educator เนี่ยต้องใช้ดีกรีเท่าไหร่มันถึงจะกลับลำ นะจำได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมครับ งั้นเอาเลี้ยวให้มันเห็นว่าหุ่นเนี่ยถอยหลังมานะครับ แล้วเลี้ยวนะครับอ่าหลังจากนั้นส่งเสียงหนึ่งเสียง โอเคนะครับ ถอยหลังมาแล้วเลี้ยวอ่าโปรแกรมเลี้ยวทำยังไงดี นะครับโอเคใช้ move steering นะครับ แล้วก็ลากทิศทางได้เลยนะครับ เลี้ยวหนึ่ง rotation ใช่ไหมครับปันปัน หรือว่าใช้เท่าไหร่ดี สักไม่เกินห้านะครับเพราะเดี๋ยวมันจะดูเยอะไป อ่า อ๋อจะประมาณดูใช่ไหมว่ากลับลำใช้ประมาณกี่รอบ ศูนย์จุดห้า เหรอครับ โอเค หลังจากนั้นเมื่อถอยเสร็จนะครับ มันจะเลี้ยว ศูนย์จุดห้า เราให้ส่งเสียง ประมาณใช้เสียงอะไรดี น้ำนายช่วยพี่ปันปันคิดหน่อย เอาเสียงอะไรดีครับ เสียงช้างเลยไหม ต้องเลือกอ่าไปที่ Lego Sound File นะครับ
ไม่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 
นั่งลงครับ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวนะ Mission
ที่ไหนเอ่ย มีเสียงไหม อ่าเดี๋ยวครูเปิดเสียงที่เครื่องให้ ปิดไหมเอ่ย โอเคไม่เป็นไรครับ
ไม่ติด
เอาเสียงอะไรเอ่ย สองเสียงเลยเหรอ อ่า เป็นหน้าใช่ไหมครับ โอเคนะครับ พอเลี้ยวเสร็จส่งเสียงจะแสดงหน้าเป็น angry คือเป็นหน้าโกรธขึ้นมาใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะขึ้นหน้าเป็นหน้าโกรธหรือเปล่า แต่ต้องใส่ loop หรือเปล่าตอนท้ายมันจะได้ขึ้นหน้าตลอดที่หน้าจอ จะได้เพื่อนๆดูตอนท้ายได้ด้วยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นหน้าโกรธจริงๆ อ่า ใส่ loop ไปที่หน้าโกรธนะครับ โอเคนะครับ ลากหน้าโกรธเข้าไป อ่า เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็เสียบสายดาวน์โหลดนะครับ ตอนก่อนอื่นต้องเช็คก่อนไหมว่ามันถูกต้องหมดหรือยัง มอเตอร์ B กับ C ถูกไหมครับ เซนเซอร์พอร์ตที่สาม ถูกไหมเอ่ย โอเค ถูกนะครับ เรียบร้อย ส่งเสียงเป็น เสียงอะไรเอ่ย ใช้เสียงอะไร
เชียร์
มันมันจะดังยังไงเจ้าเสียงนี้
ตบมือ
อ๋อ ตบมือ แล้วก็หน้า angry ก็คือเป็นตาโกรธขึ้นมานะครับ โอเค ดาวน์โหลดเรียบร้อย ชื่อโปรเจกต์สาม โปรแกรมนะครับ โอเค ขึ้นมาที่เครื่องเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทดลองที่สนามครับ ไป เอาละครับ หลังจากที่น้องปันปันและก็น้องน้ำนายเนี่ยนะครับทำโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้ว แต่ครูให้น้องปันปันกับน้องน้ำนายเนี่ยสร้างอุโมงค์นะครับ แล้วก็ให้หุ่นเนี่ยเดินลอดอุโมงค์แล้วดูว่าโปรแกรมที่เราเตรียมมาเนี่ยทำงานสำเร็จหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องปันปันน้องน้ำนายนะครับทำอุโมงค์นะครับ มีกล่องอยู่สองกล่องฟิวเจอร์บอร์ดอยู่หนึ่งอันถูกไหมครับอ่าประมาณนี้เลยได้ไหม ได้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองวัดดูก่อนไหมครับว่าค่าแสงเนี่ยในใต้อุโมงค์เนี่ยมันน้อยกว่า ยี่สิบ ที่เราตั้งโปรแกรมมาหรือเปล่าอ่ะ น้องน้องปันปันลองวัดดูก่อนนะครับอ่าใช้เมนูผัด plot view เหมือนเดิมนะครับ เท่าไหร่ครับ
เก้าครับ
ได้เก้าใช่ไหมครับ แสดงว่าน้อยกว่า ยี่สิบไหมน้ำนาย
น้อยครับ
น้อยกว่านะครับโอเค คราวนี้เดี๋ยวเราทดลองนะครับครูว่าขยับอุโมงค์มาหน่อยดีกว่า ครับหลังจากที่น้องปันปันและน้องน้ำนายเนี่ยสร้างอุโมงค์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เขาทดลองว่าจากเส้นสีดำเนี่ยนะครับมาถึงอุโมงค์เนี่ยนะครับหุ่นเนี่ยจะสามารถเดินมานะครับ พอถึงอุโมงค์หุ่นจะต้องถอยหลังนะครับ และเลี้ยวนะครับนิดนึงนะครับ ตามที่เขาตั้งดีกรีมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะส่งเสียงนะครับอ่าเป็นตบมือใช่ไหมครับ แล้วก็โชว์หน้า angry นะครับ เป็นตาเหมือนคนกำลังอารมณ์เสียใช่ไหมกำลังโกรธอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวให้น้องน้ำนายน้องน้องน้องปันปันดีกว่าอ่าน้องปันปันเริ่มปล่อยนะครับ จากเส้นดำนะครับลอดอุโมงค์เลย โอเคนะครับ พอถึงอุโมงค์ถอยหลังนะครับอ่าแล้วก็เลี้ยวนะครับ อ่าหลังจากนั้นมีเสียงนะครับ แล้วก็เป็นหน้านะครับ angry นะครับ หน้าโกรธนะครับ โปรแกรมที่เขาทำเนี่ยตั้งแต่แรกนะครับ จนถึงตัวสุดท้ายเนี่ยถือว่าโปรแกรมทำงานนะครับ run มาจนถึงตัวสุดท้ายนะครับสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ การทำงานนะครับของเจ้าตัว Ambient เนี่ยนะครับผมเป็นการทำงานวัดค่าแสงนะครับอ่าอย่างเช่นภารกิจต่างๆนะครับหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยอาจจะทำหน้าที่ในการเก็บกู้ระเบิดนะครับ ตัวเซนเซอร์ Color เนี่ยสามารถนำไปใช้ได้นะครับ อย่างเช่นระเบิดเนี่ยถูกซ่อนอยู่ในรูท่อระบายน้ำอะไรต่างๆนะครับหุ่นยนต์เนี่ยก็สามารถเดินไปแล้วรู้ได้ว่าหุ่นเนี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่ในท่อแล้วนะ หรือว่าอยู่ในพื้นที่ด้านนอกอยู่นะครับ ก็สำหรับการทดลองในวันนี้เนี่ยก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Trick and Tips.
แอนเท
Trick and Tips ค่ะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องอะไรกันคะน้องยู
เรื่องกลไกลูกสูบรูปแบบต่างๆครับ
อ่ากลไกลูกสูบในรูปแบบต่างๆ ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าเรามาดูของตัว Large Motor กันก่อนดีกว่าใช่ไหมอันนี้จะมีการอะไรด้วย ใส่ใส่อะไรเข้าไป
ใส่ใส่
ใส่เฟืองใช่ไหมครับอ่าใส่ทดเฟืองเข้าไปใช่ไหมครับ
เฟืองครับครับ ครับ
อ่าที่เราจะมาดูรูปแบบกลไกการทำงานของมันนะครับว่ามีลักษณะแบบไหน อ่าน้องยูถือให้ กล้องดูหน่อยอ่าโอเค
นี่ครับ มันจะช้าครับ
อ่าไหน
ที่มันช้าเพราะว่าอันนี้มันจะเร็วครับ
โชว์ด้านข้าง
เพราะว่าอันนี้มันน้ำหนักเยอะกว่านี้ครับ มันจะใหญ่กว่ากันครับ
อ่าถ้าเราต้องการปรับให้มันเร็วขึ้นเราต้องทำยังไงครับน้องยู
เอาตัวนี้สลับมาข้างล่างแทนครับ
อ่าต้องใช้เฟืองใหญ่มาติดกับตัวมอเตอร์แทนนะคะถึงจะ
ครับ
ถึงจะเพิ่มความเร็วให้มันนะคะอ่าทีนี้เรามาดูอีกแบบหนึ่งบ้าง
ใช่ครับ แบบนี้ครับ
อ่าติดกับตัว M มอเตอร์
ตัว M มอเตอร์
จะสังเกตว่าอันนี้จะไม่มีการทดเฟืองนะคะแต่ว่าสามารถใช้ได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับรูปแบบการต่อของเรา
ใช่ครับ นี่ครับ
อือฮึ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเหมาะสำหรับตัวหุ่นที่เราต้องการให้มัน มีลักษณะแบบยิงอาจจะยิงลูกบอลได้อะไรได้ประมาณนี้นะคะ
ครับ
อ่าโอเค วันนี้เราก็มาได้ดูเห็นการต่ออีกรูปแบบหนึ่งแล้วนะคะ
ครับ
ครับผม ค่ะให้งั้นเราลากันไปก่อนนะครับวันนี้บ๊ายบาย
เป็นยังไงล่ะ Color Sensor นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหนึ่งใช่ไหมทำให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไปได้นะครับนี่หุ่นยนต์นี่องค์ความรู้แบบนี้ไม่ต้องรอให้โตก่อนนะครับ ทุกวันนี้ทำได้เลยนะฮะแล้วก็วันนี้ทางรายการเราก็จะมีคำถามมาถามเพื่อจะมอบของรางวัลที่คุณผู้ชมติดตามรอคอยกันอยู่อ่ะแล้วก่อนอื่นสรุปเนื้อหาอีกสักนิดหนึ่งครับว่าเมื่อกี้นี้เรารู้อะไรกันไปบ้างอย่างไรครับเชิญครับคุณหมอ
ครับ จากหลาย ๆ ตอน <coughs> ที่เราเรียนเนี่ยนะฮะหมายถึงว่าให้น้อง
ครับ
ๆ เนี่ยได้เข้ามาดูเรื่องตัว color sensor เนี่ย
ครับ
นอกจากที่เราคุยกันไปหลาย ๆ ตอนแล้วว่าตัว light sensor เอาไว้งานหนึ่งเอาไว้เดินตามเส้น
อืม อืม
color sensor เอาไว้จับความต่างของสีที่ความสามารถของไอ้เจ้าเซนเซอร์นี้อาจจะได้ถึง
อืม
หก เฉดสี
ครับ
เจอเขียวเดินไปเจอสีเขียวแล้วให้ทำอะไร เดินไปเจอสีเหลืองให้ทำอะไร
ฮะ
แล้วก็ยังมีตัว ambience ก็คือเรื่องของความสว่างรอบๆ
อืมอืม
อาจจะเป็นหุ่นยนต์ที่เอาไปสำรวจถ้ำ
อืม
เดินจาก ความสว่างด้านนอกโดยรอบเนี่ยเข้าไปในถ้ำแล้วเข้าไปถึงนั้นเข้าไปในในถ้ำแล้วเกิด ทำให้มีเสียงขึ้นมาหรือว่าจะทำภารกิจอะไรในในที่มืดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ
อืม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 
จากจากวิธีการหรือว่าจากการเรียนรู้อย่างเงี้ยน้องๆก็จะได้ไปเรียนรู้การใช้เซ็นเซอร์
อืม
ศึกษาเทคโนโลยีแล้วก็สนุกไปกับมัน
โอ้โหนี่น่าสนใจเลยเอาล่ะเราถามคำถามดีกว่านี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะว่าของรางวัลเราเยอะ <laughs> เรามีนี่ฮะผจญภัยบนพาราไกลดิ้งโอ้โหนี่จะพาไปไกลเลยล่ะนะฮะก็เป็นชุดความรู้การ์ตูนวิทยาศาสตร์นะครับจากนานมีบุ๊กนะฮะผจญภัยเหินเวหาผจญภัยสำรวจขั้วโลกใต้โอ้โหเราไปเองไม่ได้เราอ่านการ์ตูนก่อนแล้วกันนะฮะก็ให้ภาพและมุมมองเดียวกันจากคนที่เขามีประสบการณ์มากกว่านี่แล้วก็มีกระเป๋าเป้โอ้โหอันนี้หลายคนคงชอบเลยล่ะนะฮะเป็นกระเป๋าที่ระลึกจากงาน World Robotic โอลิมปิกนะครับ ดับเบิลยู อาร์ โอ นั่นเองนะฮะเขาจัดเสร็จไปแล้วนะครับแต่ว่าเราไปมาเราก็จัดกระเป๋าแบบนี้มาให้เอาล่ะทั้งหมดนี้จะแจกผ่าน Facebook Page ของเรานะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี ที วี คิดส์ นะคุณ search เข้าไปจากการค้นชื่อก็ได้เข้าไปเจอเพจเมืองหุ่นยนต์เนี่ยคุณก็เข้าไปตอบคำถามโพสต์แรกเราจะถามคำถามแบบนี้ไว้เลยครับ
ใน controller นะครับที่เราใช้กันเนี่ยเราใช้ฟังก์ชันใดครับในการเก็บค่า
อืม
ambient ที่พูดกันไปเมื่อกี้นะครับ
นี่นี่นี่ controller คือตัวนี้
ใช่ครับตัวนี้เลยครับตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้นะฮะก็คือเฉพาะส่วนนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่า controller นะเดี๋ยวเราจะซูมเข้ามาดูหน่อย
ใช่ครับ
นี่แหละเฉพาะแค่นี้เลย เราใช้ฟังก์ชันอะไรนะ
ฟังก์ชันใดครับ
ใด
ในการเก็บค่า
ที่ เก็บค่า
ใช่ครับ
ไม่ใช่จ้างค่านะ คนละแบบกัน
<laughs> เก็บค่าครับ
เก็บค่า
หุ่นยนต์นี่ไม่ใช่หุ่นยนต์สังหารนะ
เก็บค่า
นะ เก็บค่า ambient ambient คือเหมือนกับแสงที่อยู่ในบรรยากาศ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมที่เก็บเข้าไป อ่า
ครับ
มี choice ไหม
มี choice ครับข้อ A ครับฟังก์ชันดาวน์โหลดครับ
อ่า อืม
และข้อ B นะครับ ฟังก์ชัน plot view
อ่า ตอบให้ชัดหน่อย ไปพิมพ์ตอบไว้ในใต้คอมเมนต์ของโพสต์คำถามนี้นะครับ ใครที่ตอบมาเร็วกว่าคนแรกและตอบถูกเอากระเป๋าไปนะนะครับ แล้วก็รอลงมาจากนั้นมีหนังสือจากนานมีบุ๊กมอบให้นะครับ นี่ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับ ถ้าเกิดอยากจะตามติดรายการเรา อี ที วี ไทย ดอท ที วี จะมีข้อมูลอยู่ ถ้าอยากจะมาติดต่อเรา เรามีเว็บไซต์ อ่า เรามีอีเมลนะครับ อี ที วี คิดส์ แอท จีเมล ดอท คอม แต่ถ้าอยากติดต่อเราแบบเจอตัวเราจริงๆ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาอยู่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม ผมหนุ่ยพงศ์สุข ครูหมอ ครูช้าง ครูต้นลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตั้งโจทย์ไว้ฮะวันนี้บอกว่าหุ่นยนต์เนี่ยมองเห็นได้อย่างไร
อ่า
อ่าครับผมแล้ว
อยากรู้ฮะ
แล้วทำไมหุ่นยนต์เนี่ยมันเดินหรือว่าเคลื่อนที่ไปในทิศทางต่างๆได้
อืม
มันมองได้ยังไง หรือว่ามันรู้ได้ไงว่ามันจะต้องไปทางไหน
อืม อ่า
วันนี้เรามาดูกันว่าเอ่อจะเราจะใช้เซ็นเซอร์อะไร แล้วก็เอามาทำยังไงให้หุ่นยนต์เนี่ยมันเดินไปในทิศทางที่เราต้องการ
อย่าลืมติดตามชมนะคะ สนุกแน่นอน บ๊ายบาย